เอาลงมาแล้วเด้อบาดแหลกเอา
ใส่ อันนี้บ่
ต่อกันเอาใส่เอา
มัน จับขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้ผ้าขาวบักใหญ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆจ้ะ
เป็นไข่ใหญ่เนาะเสียเนาะ
เอามาให้ส้มเนี่ย ไว้มาพี่เนี่ยขออย่างขอตกคู่ <laughs> เอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆ คนน่ะ
อ๋อ
โอ้ยเจ๋งเพ่งเลยบัดนี้ก็ได้จังหกถิ่มน้ำ <laughs> มันเห็นคนวันตกมันมีไข่ใหญ่มันดีใจแล้วเด้นี่ ต่อไปหันมาที่ต่อไปกลางๆเลย นี่ทางนี้ต่อไปกลางๆเลยเอาใบใหม่ออกนะ นี่นะเบิ่งพี่น้อง ไข่งามๆเลยจ้ะนะ กองอยู่ทางเดียว <laughs> มาแล้วเด้อบาทแรกก็ได้ เวลากำลัง แง่ของปี67เด้อจ้ะ แง่เธอแหละ ปี67เฮา มาพอหั่งเดียวนี่กับมานค่ะขนาดสิบ่แม่นได้เกือบพอถ้วยพุ่นเนาะ
ได้อีดอก
ได้เกือบถ้วยพุ่นเด้อจ้ะนี่ ก้อยกินอิ่มหน้าบาทนี่นะ พอเขาบักใหญ่หนึ่ง จนสิเครื่อง <laughs> มานค่ะขนาดจ้ะ เรื่องวิธีการเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น ให้แม่เพิ่นแล่นออก มันเพิ่นก็ขึ้นไปคือเก่าบ่ตายพ่อโตได้จ้ะนี่ บ่ตายพ่อโตแล่นออกมันเพิ่นก็ไป สร้างห้างคือเก่าเนาะ สร้างห้างอีกคือเก่าเด้อจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าใส่แป้งมันตายมันบ่ตายเด้อจ้ะ รอบสิมาเฮาก็มายามแถวเก่าเฮาก็ยังๆคือเก่าเด้อจ้ะนี่
อุ้ยมันหลายตัว
โอ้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  สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มันพ่อก็พ่อนาก็ไม่น่าอีกเนาะจ้าในวันที่17 กุมภาพันธ์67เนาะ
แม่นเปลี่ยนแบบรูปแบบใหม่
เปลี่ยนรูปแบบใหม่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันหากินแผนสูงเด้อจ้ะเมื่อวานลงน้ำมื้อนี้ขึ้นโคกเนาะจ้ะ
ลงน้ำแล้วเนาะ ลองเบิ่งเนาะวันสิ
มาลองเบิ่งมาแย่ไข่มดแดงเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องแจ็คสิหมานบ่หมานมาลุ้นมาตามกันเบิ่งเลยจ้ะมื้อนี้พี่กัดเข้ามาทางบ้านน้องแปกเนาะ
แม่น
บ้านน้องแปกตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอามาลุ้นมาตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิ
สิลองเบิ่ง
หมานได้จังไดเนาะจ้ะพ่อไว้ละห้างหนึงลองเบิ่ง
แม่นลองเบิ่ง
เอ้ยห้างแหลกแห่งมันพี่น้องพุ่นนะ เป็นขาวๆอยู่คูโขบๆพุ่น
โอ้ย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 เป็นหยังแน่นี่
อุ้ยแม่นหยังเนาะแม่นหยังเนาะอุ้ย
เนี่ยกับประธานเด้อพี่น้อง
เฮียกับปานนี้ว่าสัน อยู่สูงหลาย
เนี่ยคือ
ร่มก็พอร่ม
เฮียมาทั้งถึงถือไว้ ไปกัน
เอาไหมบ่ อุ้ยข้าสิพอหั่ง อันไข่ใหญ่เด้อเฮ็ดดีๆเด้อ
อันนี้เขางามตัวนี้เขารีบ่อัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะข่อยนี่ก็ได้ กำลังแตกเด้อจากห้างเดียวนี่ พอนเบิดอยู่ เพิ่นจับน้ำใบเนาะมันสูงใหม่เฮาบ่อนปานใดห้างน้อยๆทั้งข้างกันนั่นห้างหนึ่ง วัดพอลงบ่
ยังอยู่ห้างนึงหน่อย
อ๋อ น้อยๆเท่ากับปั่นต่อกันบ่ มีอยู่บ่ล่ะ
ที่เป็นติดต่อกันอยู่บ่มี
มาลงมา ลงมาลงมา ห้างแหลกแหกมานเด้อ <laughs> ส่วนยางเนาะห้างเดียว ค่อยเอาลงมาเนี่ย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  อู้อู้อู้ อู้ยายายาโอ้ยบ่
โอ้ยมันลงข้างอ่ะ
แห้งต่อเด้อแห้งต่อเด้อ โอ้ยมันจีอ่อนโหดได้นั่นอย่าพึ่งเด้อ เอาลงมาเลยเด้อบาดแหลกเอา
ใช่ ท่านนี้บ่
ต่อกันเอาใส่เอาเลย
มัน จับขนาดนี้แมว
เฮ้ย ตรงนี้ผ้าขาวบักใหญ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆจ้ะ
เป็นไงเนาะเสียนะ
เอามาให้ส้มเนี่ย ขอมาพี่เนี่ยขออย่างขอตกกู <laughs> เอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆ คนน่ะ
อ๋อ
โอ้ยเจ๋งเพ่งเลยบัดนี้ก็ได้จังหกถิ่มน้ำ <laughs> มันเห็นคนวันตกมันมีไข่ใหญ่มันดีใจเลยนี่ ต่อไปหันมาที่ต่อไปกลางๆเลย นี่ทางนี้ต่อไปกลางๆแล้วเอาใบใหม่ออกนะ เอ้ยน่ะบนพี่น้อง ไข่งามๆเลยจ้ะ กองอยู่ทางเดียว <laughs> มาเลยเด้อบาทแรกก็ได้ เวลากำลัง แง่ของปี67เด้อจ้ะ แง่เธอแหละ ปี67เฮา มาพอหั่งเดียวนี่กับมานค่ะขนาดสิบ่แม่นได้เกือบพอถ้วยพุ่นเนาะ
ได้อีดอก
ได้เกือบถ้วยพุ่นเด้อจ้ะนี่ ก้อยกินอิ่มหน้าบาทนี่นะ พอเขาบักใหญ่หนึ่ง จนสิเครื่อง <laughs> มานค่ะขนาดจ้ะ เรื่องวิธีการเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น ให้แม่เพิ่นแล่นออก บัดเพิ่นก็ขึ้นไปคือเก่าบ่ตายพ่อโตได้จ้ะนี่ บ่ตายพ่อโตแล่นออกบัดเพิ่นก็ไป สร้างห้างคือเก่าเนาะ สร้างห้างอีกคือเก่าเด้อจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าใส่แป้งมันตายมันบ่ตายเลยจ้ะ รอบสิมาเฮาก็มายามแถวเก่าเฮาก็ยังคือเก่าเด้อจ้ะนี่
อุ้ยมันหลายแต่
โอ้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  ข้าวจนพูนงามแต่
แบบนี้
อุ้ยเฮาแต่อันนี้เนาะ
ไข่ก็ต้องไข่เป็นไข่นางเนี่ยไข่
เฮ้ยงามขนาดเกี่ยงบุญดุนมาเข้าไว้ มันคือบาดแหลกไข่อยู่ เฮ้ยงามเลย เอาอีกเด้อ ห่างที่สองแล้วเด้อบัด เป็นจังไดเนาะห่างนี่ ไข่หน่อยหรือไข่ใหญ่ล่ะพ่อ เห็นอยู่บ่ ในสาวก็สั้นสั่น สั่นนักกักนัก คอยเอาล่ะเฮาหาแต่ต่ำๆนั่นล่ะ สูงก็เอาไว้ให้ข้าเจ้าซะ <laughs> ให้บอกว่าน้องมีไม้สาว เอาเอ้ย พอบ่ทันเอาลงบ่ ฮะ ไข่ใหญ่ตัวล่ะสมบ่ไข่สมบ่ เอาสมก็เอา ฝนบ่ตกก็เถื่อป่านนี่ลงหาละเดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปให้โอ้ ลงไปพูน ลงในป่าพุ่นน่ะ
ไข่สมไข่หน่อย
ไข่สม เทให้แน่ อุ้ยไข่ใหญ่ก็มี
อุ้ย
ทั้งใหญ่ทั้งน้อย โอ้ยอีหยังล่ะคือมา
มาคัก
โอนโตนแท้มาคักแท้บาดนี้ เอา เทเบิ่งก่อนนะเป็นจังได คือมาคักแท้
มาคักแท้บาดนี้ ซึ่งแม่ซึ่งอันนี้สองถ้วย
อุ้ยเกือบเหีย เกือบเหียพ่อเกือบเหียปื๊ดมันอีหยังแน่บัด มาเป็นหายเป็นโหด อุ้ยไข่หน่อยไข่ใหญ่พวกนี้
ไข่สม
มาโพดแท้ โอ้ย ถ้าเขาบอกไง เขาห่มจะได้นะพ่อ เขาห่มจะผีซะ เขาห่มก็แม่
เขาห่ม
คือบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยไข่หน่อยไข่ใหญ่บัด โอ้ยโอ้ยเฮ็ดแบบได้เอ้ย บาทที่สองแล้วเด้อจ้ะนี่ เบิ่งขึ้นมาหลายแต่มันยังแน่ ถึงไข่หน่อยไข่ใหญ่
ไข่สมเนาะ
เฮ้ยเต็มผักเขา
คัก
อุ้ยอลังการเลยบาทเนี่ย มันหันสม
เอาแป้งมาใส่ให้อีกเนี่ย
มันแป้งบ่
มันแป้งมันน่ะเหนียว
โอ้ยผักเขาบักใหญ่โจดเครื่องบาทนี่ แล้วละบ่มาแม่ โอ้สาดถิ่มอยู่ว่าเศร้าจักเถื่อแต่ว่าหันแล้วบ่ โอ้ยคันให้ฟัดนะจะมาม่วนแต่
บ่แห้ง
เอามาเบิ่งก่อนนะ
มันบ่ทันเกี่ยงปานใดแล้วล่ะ
ใช่ละ โอ้ยทั้งไข่ใหญ่ขนาด นี่แม่ โอ้ยซ้ำนี่ก็เอาละโอ้ยไม่เป่งก็มีเด้อนี่เป่งก็มีเด้อจ้ะนี่ โอ้ยเข่งผักเขาหนึ่ง <laughs> ฮะเอาส้มกันเลยบ่ส้มกันเลยก็ได้เนาะ
สีส้มตัวเฮ็ดจังได
เอาอันใส่มาอันเดียวอะฮะ
มันมาแน่ เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลยงามอยู่เอาใส่กับไข่ใหญ่เฮานี่โอ้ย โอ้ยนี่ก็ได้อ่ะ บาทที่สองแล้วเด้อนี่ แม่เป่งก็มีเน็ตหลาย
เพิ่นเป็นแต่ยามใดบ่ไหว
อ่ะไข่ใหญ่อยู่ทางลุมบน <laughs> อุ้ยงามๆเลยพี่น้องตัวนี้ไข่สมเนาะ บาทแรกไข่ใหญ่บาทที่สองไข่สมบัดนี้อ้าวสมก็เอาเพราะว่าฝนบ่ทันตกเพิ่นก็บ่ทันตรงเบิดเนาะ สองบาทได้หลายเติบอยู่เด้อบาท แย่ชัว <laughs> ไม่น่านั่งอยู่ห่มเด้อจ้ะ จังน้อยเพิ่นก็เอามา เทเนาะ ให้เพื่อนอันนี้ถ่ายอยู่พุ่นละ บางอยู่พุ่นคือจะคู่จากอยู่ เทบอกมาเทที่ล่ะ จังไปต่อ เท อ่ะ
อันนี้เนาะ
เอาคณะเอาหอมๆนี่ล่ะ แดด 4-5 โมงมันเลย เหลื่อมที่ล่ะ โอ้ยไข่สมอีกละ เครื่องไข่หน่อยไข่ใหญ่อีกละจ้ะ เครื่องกระมังอีกละ ไข่ใหญ่เบิดซักกับบ่ไข่ใหญ่เบิด <laughs> ไข่สมอีกแล้วจ้ะ ไข่สมอีกแล้วนี่ไข่หน่อยไข่ใหญ่อ่ะ สมเก่า หน่อยกับใหญ่สมกันอีกแล้ว อ่ะ ใช่ล่ะ สม ฟาดแต่ไข่ใหญ่ถอนมาอยู่พี่บอกเวิด <laughs> ไข่สมอ่ะ
สม
สมก็เอาอ่ะ
ขอโทษ
มันบ่เอาแบบนี้สิไปเอาแต่ไข่ใหญ่ต้องขึ้นทั้งผู้คนได้ <laughs> เอ้ยเคินกับติ๊กเลย เอาไปติ๊กหน่อยเด้อติ๊กนี่ขั้นได้เต็มนี่นั่น2 โลเด้อนี่ สิได้แล้วละโอ้ยได้แล้วละโลนึงเนาะ เพิ่นหันสมเด้อบ่มีแต่ไข่ใหญ่ไข่หน่อยกับไข่ใหญ่สมกันจ้ะ งามเลย ฮะ อ๋อ สองสามหั่งตุนหั่งถึงบ่ ฮะ แดดแห้ง โอ้ยทั้งโขกก็เมื่อยไปหนึ่งเด้อไงไข่มดแดงก็ฮ้อน ลงน้ำผันหนาว อ้าวอ้าว ปลายพอคุณ เข้าไปไก่บ่ได้ แดดร้ายฮ้อนร้าย อยู่ห่ม <laughs> เทอยู่บ่ นี่แน่เทตัว เอา อีกแล้วอีกแล้ว
ไข่หน่อยไข่สมอยู่ปะจ๊ะมีแต่ไข่หน่อยบ่ได้เบิ่งคักเลย
สมอยู่บ่ อุ้ยสมอีกแล้ว
สมอยู่
สมอันนี้ไข่ใหญ่ โอ้ บ่หมานบ่มาทางนี้ มีแต่ไข่สม เอ้าสมเปล่าเฮ็ดจังได โอ้ยโอ้ยหมด ไปทางไหนล่ะบัดคือคือ โอ้ยไปละ แล้วล่ะบ่ โอ้มีแต่ไข่สมพี่น้องเอ้ย คือ บ่มันแท้เอ้ยมื้อนี้
บ่งามซะเลยเนาะ
เทเลย คืออยากเมื่อแท้เอ้ย แต่ไข่สมนี่ โอ้ยไข่หันงามงาม เอาคือเฮ็ดจังซั่น โอ้มันไข่บ่งามนำก็มี
สิเอาอยู่
บ่มีเอาเลยเอาเลย
ใส่กันแน่เนาะ
ใส่กันเลย โอ้ยตัวนี้ไข่บ่งามเนาะ
แม่น
มันเป็นสีดำมันมีแม่ดำนำ สมอยู่หันสมกับไข่ดำ เอาไปเบิ่งอีกเบิ่งจัก บาท2 บาทเมื่อ
แม่น
คันสิเป็นจังซี่ คันเป็นจังซี่แล้วไว้ เห็นเฮือนไว้เถอะเด้อคันสิมีแต่ไข่สมนี่ ไกลๆบ้านก็ยัง ไข่อันนี้หลายกว่ากับทั้งผู้เด้อจ้ะคันแถวน้ำหมู่นี้ มองเขาเคยได้ไข่ใหญ่เด้นี่เพิ่นทันว่าทันใหญ่ผลบ่มี แย่มาอีกจักบาท2 บาทก็เมื่อทนได้นี่ จูวิทจูวางมีแต่ไข่ใหญ่เด้อพอ คู่โขบเลยบางนึงหัน เออ ดีล่ะ คันไข่ใหญ่ก็อยู่ห่างเดียวเดียวสูงสูง เอาคอยสั้นลูก สิเบิดละย่างงานั่น งาถึงก็ย่างอยู่ ปลายกอคุณจะบ่า ย่างอีกอยู่ได้พอ
ยังอยู่เฮ็ดจังไดมันบ่ถึง เฮ็ดจังไดล่ะ
เอาอีกเบื้องจังหวัด อึดใจหนึ่ง ว่าจะต่อที่ละ เออนั่นละตัวนั้นละเออถึงให้มัน ใบแหงมันน่ะนะให้มันขูลงมาเออใบแหงแล้วพ่อ เออขึ้นนะ เอ้ย เออฟอนลงมาเลยบ่ บ่ทันไปเอาอันนั้นมาให้เลย เดี๋ยวจะไปเอาแนวมาเทเนาะ
เออเทเลย
แบ่งใส่ อุ้ยเหงื่อแตกโคก
แม่หลายแฮง
เข้าไก่บ่ได้เลย ไข่แนนเป็นไข่ใหญ่เด้อนี่ <laughs> น่านี่แต่ไข่ใหญ่คนน่ะ เอาเว้ย ห่างนี่มาโผดมาข่มแต่ ตัดออกมาพอ ลายเติบอยู่บ่ ลายสีขวดไปทั้งที่ อุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่
แม่น
คนน่ะเอ้ยเอ้ยจังสีแน่มีกำลังใจ <laughs> ได้ทางไหนมีแต่ไข่สมหมวดดิไข่ใหญ่เบิดเลยแบบนี้อุ้ยลายเติบเนาะห้างนี้มาหมากคักนี่ โอ้ยบ่หน่อยเลยจ้ะ เยอะแยะเลย เขาบอกไง
ตัวเอาตัวเอาทางถึงกัน
ฮะ
ตัวห้างถึงกันว่าบัด
ห่วย แล้วละบ่ คือว่าไข่งามแต่เบิ่งสิ เอาเบิ่งก่อน <laughs> เอ้ยแต่ถาดนี่มีแต่ไข่ใหญ่เนาะ โอ้ยงามขนาดพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเป็นนางเด้อจ้ะยังไข่ดำอยู่ ยังถึงเป็นไข่ใหญ่ก็เป็นไข่ใหม่เนาะ ยังเป็นดำๆอยู่เลยจ้ะ
แม่น
นางสองสามตัวหนึ่ง ฮะโอ้ยไข่เนี่ยนี่ คือไข่ใหญ่เลยล่ะ สมกระหมวนหมวนไข่สม <laughs> นี่ไข่ใหญ่แล้วบัดนี้ แถวนี้เพิ่นเคยไข่ใหญ่ก็บ่ผิดหวัง นะงามๆเด้อเด้อบัด <laughs> เกือบเต็มนะ อ่ะ อีกเอาอีก ตัวนี้ไข่ใหญ่คือกันอยู่บ่ล่ะ
ไข่ใหญ่นี่คือกัน
เออไข่ใหญ่ เอ้ย คืองามคักแท้มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เอ้ยนะ อุ้ย พูดนะ
ไข่งามเนาะ
ไข่งามแห้ง เอ้ยใหญ่ๆอย่างสินะแม่ จึงมีกำลังใจแง่ <laughs> เฮ้ย ฮะโอ้ยไข่นี่ตก เอ้ยงามๆเลย จะไข่ใหญ่เด้อจ้ะตัวนี้ สวยๆ จัดไป เอา <laughs> เป็นไรลงไปดีวะ
อะไรอ่ะ ไม่ได้ฟัดเนี่ย
ไล่ออกสักก่อนเนี่ยฟัดเนาะ
แม่น
ขั้นอันผ้าขาวหน่อยก็เฮ็ดจังสีบ่ได้ดอกผ้าขาวใหญ่มัน ไหลได้ ไหลมากองเขาจังฟัด เฮ้ย สวยๆ <laughs> เอา
โอ้ยอิหยังสิครับ
บาทนี่ก็
อิหยังสิครับ
เกือบพอถ้วยคือกันเด้อครึ่งถ้วยเพิ่นเด้อนะท่านหมู่ว่าหลายกว่าครึ่งถ้วย
มันขึ้นมาใส่ สิ
ครึ่งถ้วยเพิ่นเด้อนี่ มามามา ใส่ละ อู้ไข่ใหญ่ดี <laughs> อ่ะ ไข่ใหญ่เด้อ อุ้ยสวย เกือบเต็มกระติกบัด
จักบาท2 บาทเนาะ
โอเค พี่เบิ้งบาทนี้สิเป็นจังได คือหลาย ไข่ยังไงแม่มาหลาย <laughs> โอ้ยไข่สมบัตินี่ เส้นไข่หน่อยไข่ใหญ่พุ่นนะ เอ้า ไข่ใหญ่ก็มีไข่หน่อยก็มี สมแล้วแล้วนี่ โอ้ย เอาไข่ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ ทำไรเนาะครับ นี่ เอาฟัดเนี่ยพอ เลือกออกให้ละ มาเอาไปฝัดมาเอาไปฝัด โอ้ยหอนไร ฟัดเอา ตัวนี้ก็เมื่อไม่ยังล่ะ ไข่งามเลยเนาะ ไข่งามๆด้วย ฟัดแม่เพิ่นออก
เอาแม่ก่อนแม่มาทำ
ลายเติบอยู่ ไข่น้อยไข่ใหญ่ตัวนี้ ไข่ใหญ่กับลายเติบอยู่ตัวละ
น่าเกิดอยู่ตัว ไข่ร่วมไข่ร่วม
แน่มันส่งก็สีเมื่อละถอดกระสอบออกจากใหม่ละพุ่น
ต่อแรกเมื่อยนะเมื่อยนะ
<laughs> เมื่อยละเมื่อยละ
แดดร้าย
แดดได้ว่าซั่น มาอันเบิ่งยอดได้ของเฮาเบิ่งได้ <laughs> ไข่มดแดงมื้อนี้ หากินแผนสูงหลายๆปานใด มาลุ้นมาตามกันเบิ่งพุ่นบ่แม่นเพิ่นสิเทใส่ อันนั้นบ่นั่น เดี๋ยวปับๆจันแม่นเทใส่ผ้าขาวอยู่พุ่นน่ะพุ่น
เที่ยอะไร
เอ้ย เป๊กๆๆๆอยู่
ติดเนาะมัน หอนแล้วเนาะ
ยอดได้ของเฮาพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งสิน้อง
พุ่นน่ะ
มาขัดเถอะ
มาหมานแท้มื้อใดก็ได้
เต็มผ้าขาวบ่ไง
เต็มพระเขาพระเขาบ่น้อยเด้อจ้ะนี่ <laughs> พระเขาบักใจเรื่องนี้ โอ้ยลงน้ำกับหมานขึ้นโคกกับซ้ำมาหมานแท้ละนี่เขาสิให้ไปนำอยู่ทางใดก็ได้ ไข่มดแดงเลยจ้ะ มันหันบ่ได้ตรงหมดเนาะคันตรงหมดโอ้ยเกือบ3
แม่นฮะ
กิโลพุ่นได้พี่น้อง
อันนี้มันไข่ร่วม
ไข่รวมนำ ต้นไข่ใหญ่ก็มีเนาะต้นไข่น้อยก็มี
นี่
เฮาก็เทใส่หม้องเดียวเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ
บ่ได้คัดออก
บ่ได้คัดเอาเลย นี่ก็หลายเติบอยู่เนาะถือว่าหมานอยู่เนาะซ้ำนี่
หลายแล้ว
นักตึงๆบ่แม่นอันหน่อยได้เบิ่งพุ่น เบิ่งอันพระเขาจนอันนี้แขนพุ่นได้นั่น <laughs> แขนจนตาก มันพระเขาได้หน่อยเด้อจ้ะได้หลายเติบอยู่จ้ะหมานอยู่
มันอยู่หา
หาอยู่หากินกับหมานอยู่จ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ในเด้อจ้าสิได้พอกับคลิปใหม่ๆเมื่อหน้าเมื่อในไม่น่าสิพาไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้า แม่นะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเนาะจ้า พ้อกับแม่นะใหม่กับพ่อนะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ